นี่ไข่หลังครับไข่หลัง ใส่พริกลาบเนี่ยเหมาะพี่น้องอืม เอาตับนะ ตับเป็นงามๆมาแล้ว หวานจ้อยๆพี่น้องหวานจ้อยๆตับเลี้ยงมงมงไปแล้ว อ่าต้นน้ำลายแตก น้ำลายแตกน้ำลายแตก ดีฮดหน่อย พี่น้อง อืม ข้างแม่น้ำลาย หวานจ้อยๆหวานจ้อยๆหวานจ้อยๆ คันแทนา คันแทนาพี่น้อง